ผมก็นอนคิดมาตลอดทั้งคืนครับคุณผู้ชมครับว่าการปั้นกระดาษให้เป็นตัวเนี่ยจริงๆแล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่ครับที่ผ่านมาก็นึกถึงรูปแบบเปเปอร์มาเช่นะที่เอากระดาษไปแช่น้ำแล้วก็เอามาแปะแปะแปะขึ้นเป็นรูปนะครับแต่พี่ที่ผมจะมาสัมภาษณ์วันนี้เขาบอกว่าไม่ใช่รูปแบบเปเปอร์มาเช่แน่นอนครับจะเป็นการปั้นกระดาษขึ้นเป็นตัวตัวจริงๆฮะไอเรื่องการปั้นกระดาษให้เป็นตัวเนี่ยฮะผมไม่ค่อยถนัดนะฮะแต่ถ้าหากว่าบอกว่าปั้นน้ำให้เป็นตัวเนี่ยเรื่องนี้ผมถนัดแล้วก็เก่งมากเนี่ย <laughs> นะฮะสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่กำลังทำอะไรอยู่ฮะนี่
เรากำลังทำสีครับผม
ทำสีอ๋อนี่ที่บอกว่าปั้นกระดาษให้เป็นตัว
ใช่ครับ
โอ
เนี่ยครับ
้
นี่ก็คือเนี่ยครับเป็นรูปทรงที่ปั้นกระดาษอย่างนี้ครับหรือว่านี่ก็จะเป็นงานผมอีกส่วนหนึ่งที่ปั้นเป็นชิ้นงานเสร็จแล้ว
อ๋อนี่กระดาษหมดเลยฮะ
ครับผม
ผมเห็นอย่างนี้ผมพอมองออกว่ามันเป็นกระดาษไง
ครับ
แต่พอมองอย่างนี้แล้วนึกว่าชิ้นงานที่เป็นโลหะหรือว่าเหล็ก
ใช่ครับ
ลองจับได้ไหม
ทำสีได้ครับน้ำหนักเบาฮะเชิญเลยครับ
น้ำหนักเบานะฮะเบาจริงป่ะพี่
ครับผม จริงครับ
เดี๋ยวลองนะ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าถ้าเป็นเหล็กนี่ยกไม่ขึ้นนะ
<laughs> นึกว่าหนัก ใช่ครับถ้าเป็นเหล็กจริงๆผมก็ยกไม่ไหวฮะหมดเนี่ยฮะ
นี่เป็นกระดาษหมดเลยนะคุณผู้ชม
ครับผม
โอ้โห แต่มองไกลๆอย่างที่บอกนึกว่าเป็นชิ้นงานที่เป็นโลหะที่เราเห็นชิ้นหนึ่งราคาแพงๆเลยนะอย่างเงี้ยโอ้โหถ้าเป็นเหล็ก
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นการทำเทคนิคให้เลียนแบบสีสนิมเขียว นะฮะให้มันดูคล้ายบรอนซ์คล้ายโลหะ คล้ายเหล็กอย่างที่ว่าเนี่ยครับ
ท้ายสุดรูปแบบที่บอกว่าปั้นกระดาษให้เป็นตัวนี่นะเป็นตัวจริงๆแล้วก็แล้วแต่เราจะปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้ฮะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
วิธีการพี่อเล็กซ์วิธีการมันเริ่มต้นยังไงฮะมันปั้นยังไงให้มันเป็นตัวอย่างนี้โอ้
ครับ ครับผมก็เอาง่ายๆเลยครับผมจะให้ดูว่านี่คือวัตถุดิบ
ครับ
ที่เรามาใช้ปั้นกระดาษก็คือกระดาษทั่วๆไปนี่เองก็จะเป็นพวกกระดาษ A4
ครับ
กระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษลังกระดาษกล่องกระดาษนิตยสารกระดาษสาได้หมดเลยครับ
คือทุกชนิดที่เป็นกระดาษ
ใช่ครับ
เอามาทำงานอย่างนี้ได้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับผมเป็นการรีไซเคิล
พอถึงเวลาพอเป็นกระดาษอย่างนั้นเสร็จแล้วเราเอามาทำยังไงบ้างฮะขั้นตอน
ก็ขั้นตอนก็คือเราไปแช่น้ำก่อนนะฮะก็คือตัดย่อยๆเนี่ยฮะไปแช่น้ำสักคืนสองคืนเพื่อให้มันนิ่มนะฮะเสร็จแล้วก็ปั่น เอามาปั่นหรือจะมาสับมาทุบ อะไรก็ได้ที่ให้มันเป็นเนื้อเยื่อของกระดาษก็จะเอาเยื่อมันมาใช้
นี่ไม่ใช่ดินน้ำมันนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษกล่องต่างๆที่เราแช่น้ำแล้วมาปั่นเหรอฮะ
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับผมอันนี้ฮะปั่นแล้วเราจะได้เยื่อเนี่ยละเอียดประมาณนี้นะที่เห็นเป็นสีเทานี่คือจากกระดาษหนังสือพิมพ์
อ๋อ อ๋ออันนี้อย่างนี้นะฮะ
นะ ใช่ครับอันนี้ก็คือจากกระดาษลังหรือกระดาษกล่องที่สีน้ำตา ใช้ได้เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
คราวนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะปั้นเป็นรูป
ใช่ครับแค่ผสมกาวกับซีเมนต์แล้วก็นวดให้เข้ากันแล้วก็เตรียมตัวปั้น
กาวนี่นึกออกว่าจะทำให้มันจับตัวซีเมนต์เราต้องใส่เพื่ออะไรนะ
ซีเมนต์นี่ก็คือเพื่อที่หนึ่งไม่ได้ติดมือมากเกินไปมันแค่ใส่เป็นส่วนหนึ่งเพื่อไม่ให้มันเหนียวขั้นตอนจะได้เยื่อแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ผสมกับกาวกับซีเมนต์นะครับแล้วก็นวดให้เหมือนเนื้อดินแล้วก็ปั้นนะอย่างพวกนี้ก็คือ กระดาษที่เราปั้นผสมเรียบร้อยแล้วไปใส่แม่พิมพ์แล้วก็ให้มันแห้ง นะฮะ พอแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนที่ผมกำลังทำอยู่เมื่อกี้ก็คือการทำสีนั่น
เราอาจารย์ทำสีแล้ว
ครับผม
นะฮะแต่ถ้าเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้อย่างเมื่อกี้ตัวที่เป็นหมีตัวที่เป็น
ครับ
งูพระพุทธรูปทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็คือมันจะต้องมีการ
สร้างโครงสร้างให้เขาก่อนข้างใน
สร้าง
เหมือนเรานึกถึงคนนะฮะมีกระดูกแล้วมีกล้ามเนื้อหลักการเดียวกันเลยก็คือเราสร้างโครงสร้างให้เขาก่อนเพื่อที่จะให้เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็ใช้เยื่อกระดาษของเราที่ผสมแล้วเนี่ยปุ๊บสร้างเป็นรูปเป็นฟอร์มขึ้นมา
แต่ส่วนประกอบก็คือกระดาษโดยส่วนใหญ่เลย
กระดาษ ครับผม
อ๋อนะฮะ ตอนนี้มีใครทำอย่างนี้ได้ไหมพี่อเล็กซ์
เท่าที่ดูนี่ก็จะเป็นเหมือนกับพวกเปเปอร์มาเช่นะฮะซึ่งมันก็ไม่ใช่กับงานสไตล์ของผมนะฮะแต่ก็จะมีทำลักษณะนี้ไงแต่ว่าเขาจะเป็นลักษณะนูนต่ำมากกว่าแต่ว่าเป็นชิ้นที่ลอยตัวอย่างนี้มาก็ยังไม่ค่อยเห็นมีใครทำ
เรามีไอเดียได้ไงฮะไอเดียที่เราจะทำในรูปแบบนี้เนี่ย มันเริ่มต้นมาจากอะไรฮะ
คือผมมองว่า ถ้าเราจะทำงานหนึ่งชิ้นเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่า งานปั้นออกมาเสร็จปุ๊บแล้ว paint สีเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับงานปั้นแล้ว paint สีทั่วไปซึ่งผมว่าผมก็เคยเห็นค่อนข้างเยอะ แต่มันถ้ามาลองทำอะไรที่มันเป็นสีเขียวแล้วเราต้องการเห็น texture ไอ้ร่องรอยที่มันเกิดจากการ มีสีเขียวมาเกาะให้เป็นคราบเก่าๆเนี่ยผมว่ามันมีเสน่ห์ ตรงนี้ฮะก็เลยคิดว่าน่าจะใช้เทคนิคอันนี้มานั่งทำ ก็คิดว่า ลองดูมันมีทั้งสนิมเขียวสนิมสีแดงเป็นพวกบอลพวกโลหะอะไรเงี้ยก็ลองทำเรื่อยๆก็มาจบที่ตรงสีเขียวว่ามันสร้างเสน่ห์ให้กับตัวชิ้นงานมากกว่า
ถ้าผมยังไม่มีความรู้ผมจะลองทำมันยากไหมฮะพี่อเล็ก
ได้ครับ ได้ครับ ตอนนี้ก็คือเอาลงสีเนี่ยไม่ได้ยากเลยนี่ง่ายมาก
อ๋อขอลองทำได้ไหมฮะ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะลองทำดูนะฮะ
ได้ครับเพ้นได้เลยครับ
ดูเห็นแล้วไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นเหมือนข้างหลังหรือเปล่านะฮะ
ครับผม
ต้องทำยังไงบ้างฮะต้องทาสี
ก็ ทาสีไปเลยครับ
คืออันนี้ขั้นตอนอย่างที่บอกไปก็คือหลังจากที่เอากระดาษไปปั
แห้งแล้ว ปั่นๆแล้วขึ้นรูป
น ขึ้นรูป
ปั้นแกะเรียบลายเรียบร้อย
ออกมาเป็นรูปแบบนี้อันนี้ก็คือนูนต่ำ
นี่ใช่ครับ มุนต่ำ
พอขั้นตอนต่อไปก็คือมาทาสี
ทาสี
ทาสีนี่ต้องเกลี่ยยังไงบ้างฮะให้มัน
เอาทาปกติฮะ
อ๋อทาปกติ
ให้เต็มพื้นที่ของเขาแค่นั้นเองนะฮะก็คืออย่า
ทาหมดเลยใช่ไหมฮะ
ทาหมดเลยครับในการทำสีเนี่ยมันจะเป็นการprotect หรือว่าเป็นการเคลือบชั้นหนึ่ง นะฮะเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยกระดาษแล้วมันถูกทำสีแล้วมันก็คือสร้างความแข็งแรงกับตัวชิ้นงานเพิ่มขึ้นอีก ครับ
อย่างที่เราเห็นด้านหลังก็ทาไปสีเดียวก่อน
อันนี้คือสี step ที่1 นะฮะสีเขียวที่เป็นสนิมเขียวส่วนที่เห็นเป็นงานที่สมบูรณ์แล้วนั่นก็คือสีน้ำมันเป็นสีน้ำตาลก็ต้องมาแต่งอีกทีหนึ่ง
ครับ ออกมาแต่งอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะอย่างที่บอกไป เห็นอย่างนี้แล้วมันคล้ายๆเหมือนงานอาร์ต
ครับ
พี่อเล็กซ์เรียนจบมาทางนี้ป่ะฮะ
ก็ด้านนี้ครับ
ด้านนี้เลยฮะ
ด้านนี้เลยครับ
เรียน
ก็ทางด้านศิลปากรนะครับแล้วก็ไปทำงานด้านโฆษณามา
ด้านโฆษณาคือมันก็เป็นด้านศิลปะแต่ก็เป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่ง
ช่วงหนึ่ง ใช่ครับผมก็ด้านพวกสิ่งพิมพ์อะไรพวกนี้ครับ
สิ่งพิมพ์พวกออกแบบ
บอกแบบพวกดีไซน์โลโก้บัวชัวแคตตาล็อก leaflet อะไรเนี่ยฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะทำงานในคอมพิวเตอร์
ใช่ครับผม
แล้ว
ก็มาจับงานที่เราถนัดอย่างเช่นงาน paint งานปั้นนี่ก็มาเริ่มตั้งแต่ช่วงที่แบบเบาจากงานสิ่งพิมพ์กันแล้วก็ลองมานั่งลุยในงานที่เราชอบตรงนี้ฮะ ครับผม
ทำมากี่ปีแล้วนี้
ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ3 ปี
3 ปี ชิ้นงานเหล่านี้เนี่ยทำจากกระดาษหมดเลยป่ะฮะเมื่อกี้เห็นบอกว่าได้รับรางวัลเกี่ยวกับการเอาของที่เหลือใช้นะครับมาทำเป็นชิ้นงานพูดง่ายๆว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่รักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับผม ก็นอกเหนือกระดาษก็จะมีวัสดุอื่นๆด้วยอย่างเช่นพวกกระป๋องพวกขวดอะไรเงี้ยฮะที่เราคิดว่ามันเป็น
พวกกระป๋องพวกขวด
ใช่ครับผม
มีตัวอย่างไหมฮะพี่
ก็นี่ฮะเดี๋ยวตามไปดูเลยครับผม
โอ้โหเดี๋ยวผมขอวางชิ้นงานก่อนนะฮะ
เชิญเลยครับไม่เป็นไรครับ
ก็
ครับผม
ตัวไหนฮะที่เป็นบอกว่าเป็น
ง่ายๆนะอย่างอันนี้นะฮะ รางวัลออสการ์
รางวัลออสการ์
ครับผม
มีโอกาสจับมา
มอบไปเลยครับ
<laughs> ผมได้รับรางวัลแล้วนะครับคุณผู้ชม
ครับผมนี่ฮะตัวฐานนี่ก็จะเป็นตัวที่มันเป็นกระป๋องของทูน่า
ตัวนี้ กระป๋องปลากระป๋องอะไรพวกนี้แหละฮะอ๋อ
ใช่ครับผมใช่ครับมันก็มีความแข็งแรงมันอยู่นะฮะนอกจากเป็นขยะเนี่ยมันก็จะเป็นฐานที่แข็งแรงของตัวชิ้นงาน
ครับโอ้
ครับผม
แล้วข้างบนก็เป็นกระดาษกันไป
เป็นกระดาษเป็นลวดอะไรฮะผสมให้เป็นโครงสร้างก่อน ครับผม
ก็เป็นของที่เหลือใช้จริงๆ
ใช่ครับ
ปกติเราต้องไปหาซื้อไหมฮะพวกกระดาษพวกปลากระป๋องอะไรพวกนี้
อ๋อไม่แล้วครับไอ้พวกนี้ก็คือของที่ผมทานอยู่เนี่ยครับแล้วก็เหลือแทนที่จะทิ้งก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีประโยชน์มาใช้อะไรได้ต่ออีกก็ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราคิดแล้วสนุกกับมันถ้าเห็นโค้งในนี้ก็จะเป็น กระบอกที่ใส่มันฝรั่ง นี่ครับก็
อ๋ออยู่ข้างใน
ใช่ครับ
และท้ายสุดก็เอากระดาษมาอยู่ข้างนอกมาขึ้นรูปนะฮะ
ใช่ครับ
มาปั้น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 
ครับ
แต่พวกนี้เรามีวางขายที่ไหนบ้างฮะพี่
คือตอนนี้ผมไม่มีหน้าร้านที่ค่อนข้างชัดเจนแต่ก็จะมีงานแฟร์ด้วยแล้วก็จะมีทาง Facebook ด้วยก็พยายามจะทำงานเสร็จก็อัพเผื่อใครสนใจปุ๊บก็เข้าไปดูแล้วก็สนใจก็ลองโทรคุยดูว่า
ครับ
ชอบชิ้นไหนอะไรเงี้ย ครับ
ตกชิ้นหนึ่งอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
มัน มีหลายราคาครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพัน
ครับ หลักร้อยถึงหลักพัน
นะครับแต่ถามว่าราคาไม่ได้สูงเลยครับงานรีไซเคิลแล้วงานที่เป็น masterpiece แบบชิ้นเดียวชิ้นเดียว
คือมีชิ้นเดียว
ครับผม
สมมุติว่าผมอยากได้ รูปทรงอะไรสักอย่างหนึ่งเอารูปมาให้ดู
ครับ ครับ
ทำได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
เราตอนนี้พวกกลุ่มไหนที่มาชอบซื้อของเรา
กลุ่มถ้า เปรียบเทียบเลยเนี่ยกลุ่มทางยุโรปคือชาวต่างชาติเนี่ย 70-80% จะถือว่าเยอะมาก แล้วก็จะมีกลุ่มทั้งคนไทยคนตะวันออกกลางคนญี่ปุ่น ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ค้าๆกันไป ครับผม
กลุ่มคนญี่ปุ่นก็ชอบเหมือนกัน
ชอบครับ
แต่ละชิ้นนี้ใช้เวลาทำนานไหมฮะพี่
เอารวมๆนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอน เตรียมเนื้อดินด้วยขึ้นโมด้วยทำสีตากแดดด้วยก็อยู่ที่ 5-7 วัน
5-7 วัน
ครับ
อย่างงูตัวนี้
ก็อยู่ในราวนั้น
เป็นลูกงูเลยนะอ๋อประมาณนี้ไง
ครับ ครับผมเพราะว่าเราก็มาสร้างโครงสร้างเขาก่อนข้างในแล้วก็เอาเยื่อกระดาษเนี่ยก็มาหุ้มแปะแต่ที่เสียเวลาก็คือ การให้มันแห้ง นะแล้วก็ทำสี
ที่ทำให้แห้งช้าเพราะอะไรฮะ
หนึ่งสภาพอากาศแต่ช่วงนี้แดดดีก็โอเคนะจะแห้งเร็วแต่สมมติถ้าเราไม่มีแดดเนี่ย เราก็ให้โดนลมถ้าโดนลมนี่อาจจะนานหน่อยอาจจะ5 วันหรือ7 วันอันนี้ก็เวลามันก็จะยาวไปนิดนึง
สภาพอากาศพี่อเล็กซ์กำลังหมายถึงว่าเราใช้วิธีการตากแดดเหรอฮะ
ครับผม
อ้าวทำไมใช้วิธีการตากแดดเราไม่ใช้วิธีการอบเหรอฮะ
ตากแดดตากลมนี่ครับ คือผมมองว่าถ้าผมทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราจะมองว่า เราจะพยายามจะทำร้ายโลกให้น้อยที่สุดงั้นวิธีหนึ่งเนี่ยผมว่าแดด พลังงานธรรมชาติเนี่ยนะฮะแดดกับลมเนี่ยมันจะทำตัวให้ชิ้นงานเราแห้งเนี่ยได้ดีที่สุด
ในอนาคตเราวางแผนไว้ไงบ้างฮะ
ก็ถ้า มองในเรื่องของหน้าร้านนะครับอาจจะมีหน้าร้านที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้นแล้วก็เปิดเวิร์กช็อปที่มันชัดเจนขึ้นมีคอร์สที่มันดีไซน์คอร์สมาแน่นอนว่าใช้ระยะเวลากี่วันกี่วันแล้วก็สามารถรับผู้เรียนได้เท่าไหร่ คือมองแบบให้มันจริงจังและชัดเจนขึ้น
ก็จะเปิดสอนอย่างจริงจังแล้วทีนี้
ครับผม
และแล้วชิ้นงานที่ผมใช้เวลานั่งทำนะครับเมื่อกี้นี้ก็ออกมารูปแบบอย่างนี้ฮะสวยไหมฮะคุณผู้ชมฮะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะนั่งทำให้ได้เยอะกว่านี้นะฮะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวต้องมาให้พี่อเล็กซ์เนี่ยสอนเพิ่มเติมอีกนะ ผมภาคภูมิใจมากกับสิ่งที่ผมได้นั่งทำทั้งวัน
แน่ใจเหรอว่าฝีมือคุณ อันนี้หรือเปล่าฝีมือคุณอะ
นี่ เขา890 บาทนะอันเนี้ย
เท่าไหร่นะ
คือถ้าถามว่าแพงไหมมันก็สมน้ำสมเนื้อกับราคาที่ ปิดไม่มิดแล้วอ่ะนะ ปิดไม่มิด
ใส่หน้ากากเข้าหากัน
คือก็บอกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาพยายามใช้ไอเดียนะครับจากเดิมเนี่ยมันเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นกระดาษรีไซเคิลธรรมดาเนี่ยแต่สามารถที่จะมาทำเป็นวัสดุเหล่านี้ได้มันอัศจรรย์เหมือนกันนะคือเดิมทีแล้วเราก็เคยเห็นงานศิลปะบางชิ้นแต่อันนี้เนี่ยเราก็เห็นความหลากหลายมากขึ้นเอาง่ายๆอย่างชิ้นนี้นะคุณธนวัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ให้ทายซิว่าในนี้เขาใช้อะไรบ้าง
อันนี้เหรอ ก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์กับกาว
ไม่ใช่
แล้วก็แสงแดด
มีปลากระป๋องอยู่ข้างใน
มีปลาจริงเปล่า
ขวดปลากระป๋อง
อ๋อขวดปลากระป๋อง
ขวดปลากระป๋องแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะเขาใช้ไอ้กระป๋องแคนที่เรากินน้ำอัดลมเนี่ย
อืม โอ้โห
เป็นไงอ่ะ ชิ้นนี้นะเขาขายหลายร้อยนะ
เท่าไหร่คะ
ฝรั่งเขาอยากได้ก็ประมาณ 300-400 บาทเนี่ยนะ
เป็นเชิงเทียนใช่ไหม
เป็นที่วางเทียนลงไปนะโอ้ก็เป็นอะไรที่มัน
ดูแบบนี้ค่ะเป็นเชิงเทียน ค่ะ
สวยงามแล้วก็มีความแปลกแตกตลาดมากนะฮะแล้วก็อันนี้ที่ผมภูมิใจมากนะวันนี้ผมได้รับรางวัลแล้ว
อืม
คุณลองจำลองภาพตอนที่อยู่ Dolby Theater ที่ลอสแอนเจลิสวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะถ้าประกาศออกมาเป็นชื่อผมนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม
อะไรคะเนี่ยรางวัลออสการ์เหรอ
ดูถ้าสมมุติว่าเห็นภาพแหมผมใส่แล้วขึ้นไหม
ไม่ขึ้นเท่าไหร่ รู้สึกว่าตัวหัวเล็กไปนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นศิลปะที่สวยงาม
อ๋อนี่ ศิลปะนะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าคาดหวังว่าทุกชิ้นจะออกมาเหมือนกัน เพราะว่าทำด้วยมือนะคะ
ครับ
ก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่าคอนเซปต์ก็ยังคงเป็นศิลปะอยู่นะคะ นี่ก็เป็นการต่อยอดสำหรับการเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้านะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ธรรมดาก็สามารถที่จะนำมาขายได้ในราคาแพงอย่างชิ้นนี้เฉียด1,000
ใช่
บาทนะ ใช้กระดาษไม่รู้แค่เล่มเดียวมั้งกระดาษหนังสือพิมพ์
ชิ้นนี้ก็ประมาณ พันกว่าบาทพันกว่าบาทแต่คือถ้าถามว่ามันแพงไหมมันก็เป็นการขายไอเดียเขาไงก็เป็นงานศิลปะที่ทำให้เห็นชัดเลยว่ามันสร้างมูลค่าเพิ่มได้จริงนะจากเดิมแล้วหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่ง10 กว่าบาท15 บาทเนี่ยแต่เอามาทำเป็นชิ้นงานได้เนี่ยเป็นการอะไรที่ค่อยๆลองคิดดูนะคุณผู้ชมที่จะลองทำธุรกิจค่อยๆลองคิดทบทวนดูว่าเราชอบอะไรและก็ลองทำให้มันเป็นชิ้นงานออกมานะก็ลองขายต่างประเทศก็ส่งออกได้เหมือนกันนะฮะ
ขายไอเดีย ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่านะคะ พอพูดถึงหนังสือพิมพ์แล้วนะคะ เพิ่งเปิดตัวไปอย่างเป็นทางการสำหรับ iSnap ของเครือเนชั่นนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าคุณวิทินันจะพามาดูกันว่าวิธีการใช้ทำยังไงติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ครับ เดี๋ยวกลับมาครับ